ดำเอ้ย เป็นไงมั่งลูก พี่หนูจากไปแล้ว พี่ตัวเล็กไปแล้วลูก นอนนะลูกนะ เต้าหู้ ลูกหนูจากไป ตัวเล็กจากไป เศร้าใจเหรอลูก ไงลูก ดำครับ ดำต้องเล่นอยู่กับโกรนแล้วก็อ้วนเนาะ พ่อเจี้ยว พ่อเจี้ยวครับ นอนลูกนอน อ้วน เฝ้าบ้านก่อนนะลูกนะ ตัวเล็กไปที่วัดแล้ว ตัวเล็กไปเผา โกนอยู่ไหนอะครับ อ๋อ ป้าเห็นแล้วล่ะ ป้าเห็นโกรธแล้ว แม่ฮูนอนนะลูกนะ นอนนะลูกนะ ดำ ดำนอนเฝ้าแม่ฮู้นะลูก ป้าเห็นโกรธแล้วล่ะ โกรธหลบอยู่ตรงนี้เอง ของครับ น้องหนูไปแล้วนะ ตัวเล็กไปวัดแล้ว หนูเล่นกับดำแล้วก็อ้วนเนาะ ดูแลแม่ฮู้แล้วก็พ่อเจี้ยวนะลูก หนูเป็นพี่คนโต นอนลูกนอน บาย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 ตรงเนี้ยเป็นที่นอนที่โปรดของตัวเล็กเลย อ้วนมานอนแทนตัวเล็กนะลูก ตัวเล็กคงดูอ้วนอยู่บนสวรรค์ล่ะ ดูพี่น้องทุกตัว ดูพ่อแม่อยู่บนสวรรค์ ตัวเล็กไปอยู่กับป้าแจ๋นแล้วนะลูก ยังดีนะ เจียวยังกินข้าวได้ บาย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  บายครับ บายครับ